นะเอก นะเอก นะ เบาหยอด ตรงมาตรงมา
นะ บุกป่าฝ่าดงค่ะ บางทีมีอุปสรรคก็ต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าไปค่ะ เรียงหินหน่อยค่ะ โอเคค่ะนะ
ได้ละ ตรงมาอย่าเพิ่งเปลี่ยนแนวพวงมาลัยตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน เบาหักทางนี้ มา ตรงนี้เอาหินรองไว้นะ มา ผมหยุดก่อนทางนี้ ตอนนี้หยอด หยอด เบาหยอดทางนี้อีก ทางนี้โอเคมา หยอดทางนี้แบงนี้ โอเคมา เบาหยอด ตรงมาตรงมาเบาๆหยอดหยอดไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง จะมีมุมจาก ตรงมา
กดผิด
โอเคมาโอเคตามแนวนั้นก่อนตามแนวนั้นก่อนตรงมาให้มี ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาโอเคหักล้อตรงนี้ ล้อตรงนี้ โอเคมา เอาเดี๋ยว ตรงนี้
น้องช่วยบอกกเรียงหินหน่อยนะ ช่วยกันใหญ่เลยครับสองไม้สองมือครับ
ตรงมาตรงมา พอ ตรงมาตรงมาตรงมา ครึ่งฟุตเบาเบาจะตกขอบแล้ว แตะเบรก แตะเบรกมาทีละหนึ่งไม้โฟ มาแตะเบรก แตะเบรกแตะเบรกแตะเบรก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 ฟุตนะ นิ่มนวล
โอ้โหยางไม่กลัวหน้าดูเลยว่ะเจมนิ่มเลยอ่ะ
มาตรงมา ตรงมาก่อนไม่ต้องบิดเยอะนะตรงมาก่อน ครึ่งฟุตครึ่งฟุตทีละครึ่งฟุตครึ่งฟุต เบาเบามา ทีละครึ่งก่อน ไม่ต้องลงมาก่อนครับลงมาก่อน
โอ้ยเสื้อชมพูไปเลย
เดี๋ยวหลังจะจากให้ลงหมดเลย หลังกำลังจะตกนะ เอาละคุณพึ่งเดี๋ยวหยุดก่อนคุณพึ่งมานี่ก่อน คุณพึ่ง
ตอนซื้อเขาไม่รับให้ฮะ
มาตรงมา ตรงก่อนจะจากละ ขอเบาๆก่อนค่อยๆลูดค่อยๆลูดเดี๋ยวบางโคนกระแทกมา
เฮ้ย HKS เอาแล้ว
เดี๋ยว HKS เบาๆตรงไปก่อนตรงไปก่อนเดี๋ยวเหมือนผมตรงไปก่อนเดี๋ยวตายอยู่ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนช้าๆช้าๆ
ไม่โดน
ช้าๆช้าๆเดี๋ยวจะเป็นรุ่นปากเป็ดเหมือนผม โอเคตรงไปอีก2 ฟุตแล้วถอยหลัง เห็นไหมเวลาในป่าเดินกันทีละกระติบกระติบ
ใช่ค่ะ
ไปได้ที่50 เมตร50 เมตรเงี้ย
50 เมตร50 เมตร คือถ้าเราไม่สนสีข้างอ่ะไปเร็วกว่านี้ แต่บุก
โอ้ยเละครับต้อง
เละจะเรียกว่าเละดีกว่า
มันต้องเละดีกว่าใช่ อันนี้ไปแบบถนอมถนอม อ๋อมอไซค์เขาก็วิ่งมา
ได้แล้วครับ
บินอีกเลย
<laughs>
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพเยติ สนใจติดต่อ Facebook Page เยติไทยแลนด์
เมื่อเข้าป่านะครับ แล้วเส้นทางออฟโรดเนี่ยนะครับ
ป่าฝ่าดงค่ะ
มันมีขอบ
บางทีมีอุปสรรคก็ต้อง
นะครับสัน
แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าไปค่ะ
ที่สูงเกินกว่า ระดับยางรถยนต์ ของเราท่านๆนะครับ เพราะบางท่านนี่ก็เป็นรถยนต์ออฟโรดแบบ standard นะครับ ยางเดิมๆไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย ไม่ได้ใส่ยางใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ เวลาเจอขอบสูงๆนะครับทางลงสูงๆมันก็มีเทคนิคครับถ้าแถวนั้นมีหินก็นำหินมาลองนะครับมาลองเพื่อที่จะให้ช่วงล่างไม่ครูด บางครั้งระยะที่เราลงปุ๊บนะครับล้อหน้าผ่านมาได้ปุ๊บดุ้งบันไดเลยหรือไปแขวนโดนบันไดนะครับรถยนต์ก็เสียหายได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยู่ในเส้นทางธรรมชาติก็หาหินมาเรียงครับ นะครับหาหินมาเรียงเพื่อจะหนุนความสูงขึ้นไปแต่ถ้ายางท่านสูงพอก็ไม่มีปัญหาครับลูดลงไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหินไม่มีนะครับรถยนต์ออฟโรดส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ในรถยนต์เช่นยางอะไหล่นะครับเอายางอะไหล่นั้นมาหนุนได้นะครับยางอะไหล่มาวางนะครับเนี่ยครับจังหวะลงไปเนี่ยนะครับถ้าไม่หนุนนี่นะครับบันไดข้างนะครับ หรือ body นะครับอาจจะเสียหายได้นะครับ รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ เรียกว่า standard นะครับท่องเที่ยวป่าแบบไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากนะครับก็สามารถที่จะเดินทางเข้าป่าท่องเที่ยวได้นะครับไปในทางที่เหมาะสมนะครับเจอทางโหดมากๆก็ต้องขุดลงจอบนะครับ หรือเอาหินหนุนแบบ ที่อยู่ในคลิปนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับ
น้องช่วยตอนนี้
บางคันก็เปลี่ยนบันไดมาเรียบร้อยแล้วนะครับบางคันยังไม่ได้เปลี่ยนบันไดนะครับล้อหน้าลงไปเรียบร้อยก็ บุ้มเลย
ช่วยกันใหญ่เลยครับสองไม้สองมือครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็น รถ fortuner นะครับนี่ขนาดยก2นิ้วแล้วนะครับยก2นิ้วแล้วนะครับแต่บันไดข้างยังเป็นบันไดเดิมถ้าเดินโดนลงไปนี่ รับประกันว่าบันไดมีดุ้งมีงอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ safe ด้วยการบอกลายบอกเส้นทางกันนะครับแล้วก็เอาหินหนุนถ้าไม่มีหินหนุนนะครับ อาจจะมีสะพานนะครับที่สร้างมาอย่างของบก.ก็มีนะฮะ แต่ถ้าหาหินง่ายกว่าก็จบนะครับบก.ก็มีตะแกรงเหล็กติดรถไปนะครับไว้เอาไว้ทำเป็นสะพานเอาไว้ลองแล้วเวลาลงเนี่ยนะครับก็หยอดเบาๆค่อยๆหยอดครับ
นะ นิ่มนวล โอ้โหยางไม่กลัวหน้าดูเลยว่ะเจนิ่มๆเลยอ่ะ มาตรงมา ตรงมาก่อนไม่ต้องบิดเลี้ยวนะ
เวลาเราเที่ยวป่าแบบนี้เราก็ยังห่วงนะครับรถใหม่ๆสภาพใหม่ๆนะครับล้านกว่าบาทนะครับก็ยอมรับครับว่ายังห่วง body กันอยู่นะครับถ้าไม่ห่วง body นี่ ไม่มีปัญหาครับลุยเข้าไปเลยนะครับสีข้างบุบก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันแต่ อะไรที่ safety ได้ก็ safety นะครับรถใหม่ๆนะครับสภาพแบบนี้ผมเชื่อว่าใครลองครอบครองแล้วนะครับแล้วลองมาบุบดูสิครับ นะฮะผมว่ามีใจเสียทุกคนแหละนะครับ ขับรถใหม่แน่นอนแล้วครับ ก็ต้องระมัดระวังอันนี้มุมจากครับบางทีลงมาเร็วๆปุ๊บตูดฟาดโป้งนี่ท่อ HKS ด้านล่าง อาจจะแตกดุ้งหรืองอเลยทีเดียวเราก็ดูกันให้หมดนะครับ ใครอยากลงแรงๆก็ ก็ต้องพร้อมนะครับที่รถยนต์จะเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเราลงเบาๆนิ่มๆนะครับโอ้นี่ถ้าบก.ขับรถ เก่าหน่อยนะครับรถเล่นรถเอาไว้บุบนะครับโอ้ไม่ห่วงแล้วครับผมสีข้างเอาค้อนปอนมาทุบฝากระโปรงเล่นก็เคยโชว์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น body รถ กับสภาพใหม่ๆเราก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ในท้ายคลิปนะครับของบก.นี่เป็น Sport Rider ยก2นิ้วนะครับแต่สภาพรถ เหมือนยก2นิ้วแต่ว่าบันไดมันเป็นบันไดอลูมิเนียมรุ่นเก่านะครับมันก็สามารถที่จะ มันเหมือนกับสูงกว่าของคันอื่นนี่ไม่ได้เรียงหินเลยนะครับอันนี้หินเดิมที่มีอยู่นะครับ ที่วางไว้นะครับอาจจะมี คนมาเรียงให้นะครับเนี่ยลงไปปุ๊บ ก็โดนบันไดแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าบันไดมันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับพูดง่ายๆนะครับรถเก่าก็แลกได้มากขึ้นหน่อยนะครับรถเก่าก็รถคันนี้ก็ซื้อไว้ ท่องเที่ยวป่าอย่างเดียวครับชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้นะครับ และนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการเข้าป่าในการเลียงหิน สวัสดีครับ สนับสนุนโดยจานเบรก TRW จานเบรกคุณภาพที่บก.วิเชษฐ์เลือกใช้โดยเมเจอร์ไทยจังหวัดเชียงใหม่ 0874745399